ว้า ตัด cutscene มาแล้ว มาตามหาตือปุ้ยไก่ ตัวอะไรล่ะเนี่ย ไปลิงง้อคุ้ง โอ้ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้า เฮ้ยเออ ปุ้ยไก่แล้ว โอ้ถึงว่าเมื่อกี้ง่ายจัง ข้าจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อย่าได้คิดว่าจะพาตัวข้าไปอีก ตัวใหญ่เหมือนเดิมเงี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ โห บ่อน้ำพุ ล้างเหือดโอ้ยน้องหญิงคงร้องไห้จนน้ำตาไหล โอ้ ข้ามีความสุขอะไรวะอ่านไม่ทัน โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย มันเหนื่อยว่ะ โอ้ โอ้ย เออ แปลงร่างเป็น วัว โอ้ย นี่ เออ โอ้โหตายเลยเหรอ ผมโคตรแรงเลยฮะเนี่ยไอ้ลิงง้อคุ้ง หากไม่ใช่เจ้าพวกนางก็คงไม่ตาย เฮ้อ อ่า อย่าบอกว่าเฟสสอง โอ้โหกลายร่างเป็นปีศาจหมูอีก หืมกลิ่นเหม็นจัด <laughs> โอ้แล้วเราใช้ท่านั้นไปแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้โหอะไรไหม เออ ทุบซะเลย นี่ โอ้ย โอ้โอ้ย เออ โอ้ยโอ้โห โอ้ย อืมโอ้ยเป็นเป็นแรก โอ้ย โอ้โหกี่แรดวะน่ะ โอ้ย โอ้ย เออ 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 เออเออ เออ เออ เออกลับล่าง เออ โอ้ย เอาแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้โหแรงมาก อืม โอ้ย เออ หลบเอาให้ได้หลบให้ได้ โอ้ยแรกแล้ว เออ เออเอา เอา เอออะแลกกัน วิ่งมั่วซั่วซ่านหมด กรี๊ดเออ กลับล่างซะ เออ อือ นี่แน่เอากระจกสองมานไว้ให้ ปราบซะ เฮ้ย ส่องให้เห็นตัวเองวะว่าเป็นใคร เจ้าคือขุนศึกเทียนเผิงผู้หล่อเหลา เอาโยนทิ้งเฉย เออออกไปแล้วเข็ม เป็นของวิเศษ ออกจากหัวซะที อ่า เอา <laughs> โดนเอาตัวไปกะ <laughs> เออเหนื่อยกูจริงๆได้ทองวิจิตรเนี่ยมีที่เซฟด้วย นี่เข็มเปื้อนเลือด โอ้ กระต่ายจันทราหยก